นะฮะ สำหรับท่อโอราชบุรีแล้วนะครับผม อยากให้ใช้นะเพราะว่าท่อไม่แพงนะตาลเนาะ
ไม่แพงแต่
พ่อ
วิ่งด้วย
วิ่งด้วยนะครับ 1,390 นะครับ แต่ถ้าเป็นของแดงสาย4บอยตายเลย 2,290 แต่น้องๆก็สั่งนะฮะสำหรับท่อแดงสาย4นะครับตอนนี้มีออเดอร์สั่ง3เจ้าแล้วนะครับเป็นเวฟ125แล้วก็ เวฟ 110i ผ่าหมก2ตัวนะฮะ อันนี้ผมใส่ทดลองดูเฉยๆนะฮะไว้ขุดนะ ไว้ขุดโทนะ อ่ะไปสั้นไป อ่ะ การใส่มา เอ้ยติ๊กเกอร์ก็สวยเด้อ แฟนพันธ์แท้โอราชบุรี นี่ผมรีวิวให้ดูแล้วนะครับ สำหรับน้องอะไรน้องอะไรสิทธิชัยสิทธิชัยสิทธิชัยหรือเปล่าสิทธิชัยนะครับ ที่อยู่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ ทักมาทุกวันเลยพี่ รีวิวเสียงท่อโอให้หน่อยผมจะซื้อเอาผ่าดังนะพี่ แค่นั้นแหละก่อนนะไม่ต้องแน่นมาก น้องสิทธิชัย พอกัน เดี๋ยวก่อนนี่ โอบางรุ่นนะครับก็มีตรงนี้นะครับโอราชบุรีบางรุ่นก็ไม่มีนะครับ
นี่ก็ไม่มีตรงนี้
มันแล้วแต่นะฮะบางคนนะครับที่สั่งท่อไปไม่มีตรงนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับบางรุ่นมีบางรุ่นไม่มีนะครับตอนแรกผมคิดว่า นอกจากรุ่นใหม่นะครับถึงจะมีที่ไหนได้นะครับบางรุ่นไม่มีนะครับ เนี่ยนะครับ
รุ่นเขารุ่นเปะ
ผมถามกับเซลล์แล้วนะฮะ
นี่ใช้ไม่ได้
มันแล้วแต่ไม่ต้องใส่มันแล้วแต่
ใช้นี่กัน
ทดสอบเสียงหน่อยเอากายอดออกก่อน
เจ๊รถอ่ะ
แจรถอยู่แถวนู้นแหละ โอราชบุรี ฮึ อ่
เบาอยู่นะกินเบาได้อยู่
ก็ถือว่าโอเคเนาะ
อ่า
ผ่าดัง ก็เสียงถือว่า
ใช่ได้
เวลาผ่อนเบา
มัน อ่า
อันนี้มันเป็นดังไงมันไม่ใช่ดังลั่น แต่โดยรวมแล้วหมกกับดังเนี่ยมันก็โอเคแล้วเนาะ
อ่า
ดังลั่นก็จะเสียงอีกอย่างหนึ่ง ฮะ เสียงมันออกนุ่มๆนะ
ครับ
ดังนุ่มๆดังนุ่มๆสบายหูนะครับเวลาผ่อน
สบายหู
มันจะเป็นเหมือนสองเสียงนะฮะตัวนี้
แล้วผ่าสองเสียง
มันผ่าสองเสียงนะฮะนี่ เสียงจะนุ่มแบบนี้นะครับ เนี่ยตอนผ่อนนะฮะ เสียงไม่ดังนะครับ และตอนเราเร่งนะครับ
ถ้าขี่ช้าลุงตำรวจได้อยู่
โอ้โหผ่อนแล้วเงียบเลยแสดงว่าสองเสียงนั่นนี่เนาะ
ครับ ถ้าจะขี่ช้าได้จะหลบตำรวจได้อยู่
ถ้าขี่ช้าๆนะครับรับรองนะครับเสียงนุ่มตาลปิดกุญแจ แต่ถ้าเราขี่
เร็วแน่นอน
เร็ว ถ้าเราขี่แบบเร็วแบบอัดเสียงก็จะดังนะฮะเป็นสองเสียงนะครับถือว่าโอเคนะครับสำหรับท่อผ่าดังโอราชบุรีนะครับ วันนี้ก็ได้ใส่รีวิวให้ดูแล้วนะครับ นี่สำหรับน้องๆนะครับที่ทางร้อยเอ็ดทักมานะครับ ผมก็เพิ่งว่างได้ทำคลิปให้ดูนะครับ เสียงเพราะได้ตุ่ม เสียงเพราะนี่นะครับสัญลักษณ์ของโอราชบุรีนะครับน้องๆดูไว้เลยนะครับ ORBR นะครับโอราชบุรีนะฮะ ตรงนี้ก็การขนส่งอาจจะมีถลอกปอกเปิกนิดหน่อยไม่
ครับมีนิดหนึ่ง
วันนี้นะครับผมสั่ง มาถึงร้านวันนี้นะครับ6ใบนะฮะ นี่นะครับโอราชบุรีนะครับ ตามไปเอาอันนั้นมาดูผ่าหมกมาดู ยกมาเลย มาไอ้นั่นไปไว้โกดังแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมจะทดสอบตัวผ่าหมกให้ดูนะฮะ มา อันนี้วางลงอันนี้เป็นตัวผ่าหมกนะครับ นี่นะครับตัวผ่าหมกตัวผ่าหมกเอาไว้นี่แหละตัวผ่าหมกก็จะมีมอกนะฮะ มีมอกกำกับนะครับตัวนี้เป็นผ่าหมกนี่มีติ๊กเกอร์ด้วย เอาไว้นั่นแหละมาติ๊กเกอร์มาดู อันนี้ตัวผ่าหมกนะฮะ
แฟนพันธุ์แท้โอราชบุรี
ใช่แล้ว ตัวผ่าหมกอันนี้เป็นผ่าดังนะครับไม่มีมอกนะครับ ก็ได้เห็นกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับพี่ๆน้องๆสนใจนะครับทักได้เลยนะครับ